สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ Find your Freitag นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ กับหัวข้อ เปิดกรุเค้กเค้ก cake bag จ้า เจ็ดศูนย์สี่ Freitag Cake Bag F เจ็ดศูนย์สี่ one of two thousand ถ้าคลิปนี้ไม่ปังไม่อลังนะ บอกเลย แม่จะฉลองเค้กแล้วนอนเตรงเตรงเตรง วันนี้นะคะที่หลายๆคนเห็นคือวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง bag ค่ะ cake bag cake bag อันดับแรกเลยพูดแบบบ้านๆเบาๆเหงาๆเศร้าๆเลยว่า what is cake bag cake bag คืออะไร แต่สวัสดีค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ตรงนี้ที่เห็นนะคือ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ใบ สิบห้า ใบนี้คุณแม่กดเองนะคะ ทั้งหมด สิบสาม ใบ ต้องเล่าก่อนเลยว่า cake bag มี story ก็คือว่าจะเป็นการรวมตัวก็คือระหว่าง Freitag กับ dealer นะคะ อันนี้คือรุ่นเค้ก Freitag Cake Bag F เจ็ดศูนย์สี่ ซึ่งเขาเนี่ยจะมีข้อดีมีความน่ารักของเขาคือแถบที่เขาแนบมาแล้วตรงนี้ค่ะคือความหมายของอาวาระโอกาสนั้นๆ ซึ่งเขาให้ชื่อว่า cake bag เนื่องจากว่ารูปทรงมันเนี่ยจะคล้ายๆกับถุงกระดาษใส่เค้กในเมืองนอก จะใช้แบบนี้ค่ะ ซึ่งตูดมันเนี่ยจะกว้างกว่านะ มันก็จะใส่เค้ก อันเนี้ยคือเป็นทรงของเค้ก แล้วความน่ารักของมันก็คือ หูข้างหนึ่งจะเย็บอยู่ด้านนอก หูข้างหนึ่งจะเย็บอยู่ด้านใน อันนี้คือ cake bag นะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเย็บอยู่ด้านในทั้งหมด อ่ะ ก็คือพูดง่ายว่าซ่อนอยู่ด้านใน แล้วมีอันนี้ค่ะ ติดเอาไว้นะ ก็คือ neither cake nor bag is a F Federation celebration ในความเป็นจริงแล้วค่ะ เค้กเนี่ยเขาในวาระฉลองอย่างเช่น ฉลอง Freitag Pronto อ่า Freitag กับ Pronto dealer นะคะ ที่นั่นที่นี่ ทำไมเค้กจึงหายาก เพราะว่าเค้กนั้นเนี่ยจะไปอยู่ใน dealer จะไม่ได้วางขายที่ Freitag จะต้องไปที่ dealer หรือไม่ก็คือเป็นแบบ Freitag กับ dealer อย่างเงี้ยค่ะ อ่า มารวมตัวกันอย่างเช่น ครบรอบ สิบ ปี Frei Pronto นะ Freitag กับ Pronto ครบรอบ สิบ ปีเขาก็จะ cake bag ขึ้นมาในวาระนั้นๆ แล้ววาระนี้ล่ะค่ะ ก็จะมีแถบตรงนี้ขึ้นมา ส่วนมากเท่าที่เจอนะคะ คือมีอยู่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นที่เอเชีย ก็คือเกาหลี ญี่ปุ่น สิงคโปร์ สิงคโปร์เมื่อปีที่แล้วสิงคโปร์ ที่เยอรมันค่ะฉลองโอกาสประมาณว่าพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งกับ Freitag ซึ่ง Freitag เนี่ยเคยไปแสดงพิพิธภัณฑ์ที่นั่น แล้วก็จับคู่ Freitag เนี่ยกับพิพิธภัณฑ์นี้จัดเค้กมาอยู่ที่ หนึ่งพัน ใบ สองร้อย ใบ โอเค whatever เขาจะมี limited edition ของเขาว่า edition เนี้ยจะกี่ใบ แล้วโลโก้ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามแบบว่าอ่ะร้านนี้โลโก้นี้ใช้แบบนี้ตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่แบบว่าความน่ารักของเค้กแล้วแน่นอนเค้กคือ limited edition จะจำกัดมาว่า หนึ่งพัน ใบ สองพัน ใบ สามร้อย ใบ ห้าร้อย ใบ dealer นี้จะเอาไปขาย สามร้อย ใบช่วยผลิตอันนี้อันนี้ทีหน่อย ตอนที่ไปวางอยู่ที่ dealer คุณต้องส่งประชาชนของคุณค่ะ ไปตามต่อคิวต่อแถวเพื่อจะได้มาจำกัดจำนวนคนซื้อบ้างจำกัดเวลาบ้าง มันมีข้อจำกัดมันมีความหายากแล้วตอนที่ Freitag พอนโตเฉลิมฉลองนะคะ ก็คนก็ไปต่อคิวกัน มาคุสดาเนียนเนี่ยจำไม่ได้แล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็เซ็นให้ด้วยนะในกระเป๋า อันนี้คือวโรกาสของเค้กเนื่องจากการเฉลิมฉลอง แต่เดี๋ยวก่อน เค้กอันนี้นะคะ แม่บอกได้เลยค่ะว่าแม่หมั่นไส้มาก แม่เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเค้กเลยสักใบ ไม่เคยมีเค้ก ไม่เคยถือเค้ก ไม่เคยเห็นเค้กกับตัวนะคะ ไม่มีเลย ไม่เคยเห็นเค้กกับตัวแล้วบอกได้เลยว่า อยากได้เค้ก สาบานกับตัวเองว่าเค้กถ้าฉันจะมีถ้าฉันจะได้ ฉันต้องได้ด้วยฝีมือของดิฉันเอง ฉันจะต้องไม่ไปฟาดฟันซื้อ resale หรือจ้างใคร ฉันจะต้องได้ตัวเอง ความหมั่นไส้ลึกๆคือทำไมสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ Freitag ต้นกำเนิด แต่ไม่เคยเกิดเค้กมาให้ดิฉันซื้อเลย ไม่ว่าจะหน้าจอหรือออนไลน์ เป็นความหมั่นไส้ปนเชิงอิจฉาที่ฉันไม่สามารถข้ามไปเกาหลีได้ ไม่สามารถข้ามไปญี่ปุ่นได้ ไม่สามารถข้ามไปประเทศไหนๆได้ ใกล้ที่สุดคืออิตาลี แล้วจะทันไหมจ๊ะ ใกล้ที่สุดคือเยอรมันไม่ทันจ้ะ ฉันไม่ทันอะไรเลย แต่สวิตเซอร์แลนด์ไม่เคยออกเค้กมาเลยจ้า พอบ่นในใจด่าในใจลึกๆ Freitag รู้ รู้ว่าอีแม่คิดอะไร กูว่าแล้วเชียวปีเนี้ยแม่งจะต้องออกมาให้เรียกเงิน เพราะอะไรเพราะโควิดไง แล้วเป็นเค้กที่ไม่มีวโรกาสจ้า ฉันอยากออกมาเรียกกระเป๋าตังค์เธอ ฉันอยากออกมาแบบว่าฉันแบบว่าโควิดอะนะ เปิดมาฉันเอาตังค์เธอ เป็นเค้กโควิดจ้า เป็นเค้กที่มีธีมว่า เป็นเค้กโควิด แล้วพิเศษยังไงรู้ไหมคะ เป็นโควิดกลายพันธุ์จ้า ตอนที่มีเป็นพันเดียวไม่ แต่พอกลายพันธุ์ปุ๊บ ออกเค้กโควิดกลายพันธุ์เลยจ้ะ นี่คือวโรกาสนะจ๊ะ ถ้า Freitag จะฉลาดนิดนึงนะ แม่จะเอาความเป็นโควิดนะ เอามาใส่ตรงนี้แล้วเป็น one off หนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบ เพราะมันเป็นโควิด สิบเก้า คุณคือนี่คือเลยจ้า เค้กโควิด ซื้อเค้กแถมโควิด เป็นโควิดกลายพันธุ์ เออ ประมาณนี้ แต่ไม่ เป็นเค้กที่ไม่มีวโรกาสใดๆ ออกมาแดกเงินกูให้กูซื้อนี่จ้า สิบห้า ใบ แล้วเจ้ากรรมด้วยความวู่วามแม่พูดด้วยความวู่วามสัตว์จริงทั้งหมดทั้งปวงกดเองกับมือ กดเองกับมือใบแรกอีแม่กดมา จะบอกเลยว่าแม่ใช้เวลาห้าชั่วโมงสำหรับการต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บที่เรียกว่าพาร์กินสันมือไม้สั่นแล้วก็เดอะแกรงนะคะข้อต่อทุกสิ่งทุกอย่างแม่บอกได้เลยว่าน้ำตาจิไหล ห้าชั่วโมงที่นั่งอยู่ refresh เนี่ยตึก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 เนี่ยได้มาหนึ่งใบโกรธและเกลียดมากโทษใครไม่ได้โทษบอท อีบอทมึงเอาของกูไปใช่ไหม ไม่คือกูกดไม่ทันโมโหโมโหโมโห ต้องพูดแบบนี้ว่าโมโหหนักมากฉันกดอะไรไม่ทัน แล้วพอวันเสาร์จ้าตอนประมาณสามทุ่มอ่ะสหายรายงานมากว่ามาว่าแม่เค้กมาแล้วกดเร็วนั่งกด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 เอ้ากดติดกดได้กดไปเรียกพวกมาอีกจ้ามึงกดมึงกดช่วยกดกดออกมาแล้วจะบอกว่ากดจนจำเลขบัตรเครดิตได้ครับอันนี้เรื่องจริงนะ จะบอกว่าการกดซื้อเค้กเนี่ยตอนแรกนะเสพติดเค้กหลังๆเป็นเสพติดการกดเว้ยฉันกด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 พอกดไม่ได้ปุ๊บแม่กดมาเลยว่า กดมาแบบเต็มที่เลยรู้ไหมตอนกดคิดอะไรสิบสองสีสิบสองแบบมาให้มีทุกสีเจ็ดสีเจ็ดศอกแม่ต้องมีแม่ต้องมีเค้กเจ็ดสีเจ็ดศอกแล้วแม่จะต้องบอกว่าสีไหนฉันขาดเชื่อป่ะทั้งหมดที่กดมาไม่รู้เว้ยว่าตัวเองอะมีซื้ออะไรมาบ้าง เพราะว่ากดอะไรทันหยิบใส่มาหมดเลยรู้แค่ว่าหาสีแดงน้ำเงินเหลืองเขียวกดอะไรได้กดมาสิบสองสีแม่บอกเลยแม่ต้องมีสามสีต้องมาสีล้วนต้องมาสองสีต้องมาทุกสีแม่ต้องมาต้องมีแล้วค่อยมาเลือกคัดสรรด้วยจิตใจอันบาปบุญว่า ไม่เป็นไรบัตรเครดิตฉันมี limit เท่าไหร่ฉันใช้หมดเลยเออฉันโมโหฉันวู่วาม พูดไปแล้วก็ขำตัวเองเนาะเพราะว่าความวู่วามนี่แหละเป็นเหตุทำให้เกิดเค้ก tower แล้วจะบอกว่าในนี้มีสีอะไรบ้างแม่ไม่รู้แม่จำได้อยู่ใบเดียวคือปกติเป็นคนที่จะจำ Freitag ได้ดีมากแต่ครั้งนี้จำอะไรไม่ได้แม้แต่รูปที่จะ cap ออกมาอยากถามว่ามีรูปไหมปัญญาที่จะรูปมีสี่มิติอะไม่มีทางกดมาก่อนอารมณ์เหมือนแบบว่ากดมาก่อนหรือฉันค่อยมาเรียกเบาๆที่บ้านอารมณ์เหมือนช้อปปิ้งออนไลน์อะแล้วไม่พอใจก็ส่งคืนฉันไม่ส่งคืนฉันจะเก็บมันเป็นสต็อกถมตัวฉันตายแต่ด้วยความที่อีแม่เนี่ยกดแล้วมีเทคนิค เนื่องจากว่าเทคนิคแม่ไม่มีอะไรนะ แม่กดแล้วถ้าจิ้มบัตรเครดิตเสียเวลาแม่กดเข้า PayPal แล้วยิงเข้า PayPal ตรงเข้าบัตรเครดิตตึ๊ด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 อย่างนี้เลยแม่ใช้การกดเนี่ยหนึ่งใบอ่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีตึ๊ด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 อย่างนี้เลยซึ่งแม่บอกได้เลยว่าที่แม่ได้มาทั้งหมดแม่ได้มาด้วยความสัตย์ซื่อแล้วอีแม่ที่ได้มาเสียค่าส่งกล่องละหนึ่งใบนะจ๊ะ เสียค่าส่งเฉพาะค่าส่งอย่างเดียวร้อยฟรังค่ะร้อยฟรังนะคะแม่ยอมเสียเพราะแม่ไม่รู้ว่า การที่หยิบมาใส่ตะกร้าแล้วจะเด้งออกหรือไม่ฉันซื้อจ่ายหนึ่งใบซื้อจ่ายหนึ่งใบซื้อจ่ายหนึ่งใบไม่มีการดองใส่ตะกร้าฉันทุ่มทุนขนาดนี้ในการสิ่งที่จะมีฉันไม่เคยมีเค้กเลยสักใบฉันไม่เคยไปเกาหลีฉันไม่เคยไปญี่ปุ่นฉันไม่เคยไปจีนฉันไม่มีสายสหาย Asian pop ฉันโมโหฉันวู่วามฉันสอยมาทุกสีแม่เนี่ยสุดจริงกระทิงแดงตะติ้งโหน่งโปงเชงถ้าชอบตบมือตื้อ โมโหไหมใส่ใส่อารมณ์มากนะแพงมากๆนะดูนะแล้วขอบอกเลยนะว่าแม่เนี่ย นอกจากจะแบบจำไม่ได้แล้วนะยังคิดด้วยเว้ยว่า กูจะโดนใคร <laughs> จะโดนคนอื่นด่าไหมถ้าบอกว่าแม่เห็นกับตัวแม่ผู้ว่าแม่ใช้เงินของแม่ไม่ได้ใช้โปรแกรมนะแม่ไม่ได้ใช้บอทสรุปแล้วแม่ก็เลยคิดว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอันไหนถ้าแม่เนี่ยจะขายจะแบ่งแม่จะเก็บไว้เพื่อที่จะไปแลกหาแลกกับคนที่เขามีเค้กจากเกาหลีเค้กจากสิงคโปร์เค้กจากอิตาลีแม่จะไปตามหาแล้วแลกมาเค้กต้องแลกด้วยเค้กตาต่อตาฟันต่อฟัน เฉียบนี่นี่คือแม่อ่ะเรามาเริ่มแกะเค้กกันด้วยความวู่วามนะ แม่บอกได้เลยว่าตัวแม่เองเนี่ยใครจะเป็นคนขนขยะทิ้งแน่นอนแหละผอบอที่เขาบ่นเขาไม่ได้ผลบ่นแม่ชอบหรอกนะเขาบ่นเขาต้องเป็นคนไปทิ้งขยะให้แม่ ใบนี้แหละที่แม่บอกว่าแม่อยากได้มากนี่คือใบนี้ตัว อาร์ มาเต็มเต็มนะจ๊ะแม่จ๋ามาเต็มเต็มจ้ะนี่คือใบที่แม่เล็งแล้วแม่อยากได้แล้วแม่กดทันแม่กดทันจ้ะอีแม่กดทันนะจ๊ะใบนี้นี่คือใบที่แม่ตั้งใจแสวงหามากดีใจมากฉันได้แล้วฉันบอกได้เลยว่าฉันถมตัวตายก็ไม่วายชีวาฉันนี่แหละใบนี้แม่เก็บ เดี๋ยวแม่ต้องมานั่งคัดสรรดูอีกนะว่าแบบเนื้อพงเนื้อผ้าเป็นอะไรคนไม่เคยมีเค้กเนาะมันก็จะเห่อหน่อยๆปะหมั่นไส้ได้นะกระทืบได้โดยเฉพาะกระทืบไลท์อ่ะกระทืบได้อ่ะใบนี้นะคะอ่ะสองใบผ่านไปแล้วเนาะเออในกล่องนะคะก็จะมีใบคิดเงินซึ่งดิฉันเสียค่าความส่งเนี่ยเยอะมากค่าส่งเยอะมากเท่ากับเค้กได้หนึ่งใบอ่ะฉันก็ยอมนะแล้วก็เขาจะมีใบนี้มาให้อ่ะเราก็ต้องเก็บไว้คิดหรอว่าฉันจะคืนฉันไม่คืนหรอก ไม่คืนหรอกฉันหายากมาก ใครมีเค้กใครดูไลฟ์แม่แล้วมีเค้กของประเทศอื่นอยากแลกมาแลกแม่จะให้แลกแม่จะไม่ขายจนกว่าแม่จะแลกได้แล้วแม่พอใจ เพราะว่าแม่ตามหาเค้กทั่วโลกแม่ไม่เป็นมนุษย์ไม่มีเค้กมีทุกรุ่นไม่มีเค้กมันได้เหรอแม่ค้าอินดี้ได้เหรอไม่ได้เว้ยแม่ต้องมีแล้วแม่บอกได้เลยว่าการที่แม่เนี่ยนะข้อต่องอนะคะพากินสันกินเดอแกรงรับประทานนะคะลูกเพจทุกคนต้องรับผิดชอบแม่บอกได้เลยอ่ะใบนี้ก็ดูดีนะนี่เห็นไหมโอ้อันนี้ดีอ่ะดีงามอ่ะชอบการตัดวางชอบการตัดวางชอบความเป็นแบบแกะไป แกะไปกี่ใบแล้วแม่แกะไปสามใบนี่ไงรู้เลยเชื่อไหมตั้งแต่ขาย F มา คนมาถามหาเค้กตลอดไม่เคยเลิกถามมันคือ Limited Edition ที่คนทุกคนที่มี Freitag ทุกคนที่เล่น Freitag สะสม Freitag อยากมีอยากได้อยากเก็บอยากอยากเก็บอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือใส่ซื่อที่เขาขายกันหมื่นกว่าอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่แม่บอกได้เลยว่า บางทีราคาก็อาจจะโหดไปแต่เราก็ต้องดูที่มาที่ไปณจุดจุดนี้นะคะถ้าใครจะตามหาเค้กแม่บอกได้เลยว่าเงินต้องมีเงินต้องมาว่าไม่ได้อันนี้คือตัว ตัวอย่างวะตัวเคปะเออนี่ก็เป็นสีแดงนี่ก็น่ารักแล้วแม่ถูอะไรก็น่ารักอ่ะทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะเนี่ยดูสิแบบน่ารักอ่ะแบบ ชื่อน่ารักอ่ะเออทำไมอ่ะทำไมเป็นคนที่ถือถือเค้กแล้วน่ารักทุกใบเลยอ่ะ <laughs> คือเอาจริงๆแม่ไม่เดือดร้อนไม่จำเป็นต้องมีแล้วจะไม่ซื้อเค้ก resale เนื่องจากว่า มันได้มาด้วยความง่ายดายเกินไปใช้เงินฟาดแล้วมีแต่แม่เป็นสายหาสายถึกทนเว้ยแม่ต้องได้มาด้วยตัวเองโดยเฉพาะ Limited Edition แม่มีความโมโหโกธามันคือเค้กโควิดมันเป็นเค้กโควิด สิบเก้า บอกได้เลยว่าจะไม่มีทางลืมเลือนมันขึ้นมาได้เว้ยเพราะมันเป็นเค้กโควิด สิบเก้า มันจะต้องเป็น Limited Edition ที่อลังการมากแล้วเค้กเนี่ยมันออกมานะปีละครั้งมันจะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันหาวโลกาศออกแล้วแม่ก็ไอ้วโลกาศที่ออกมาเนี่ยโอ๊ยน่ารักอะสามสีเจ็ดชั้นแดงดิฉันจะต้องห่มตัวตายทุกใบจริงๆใช่ไหมอะเอาจริงๆนะเออแบบเอาจริงๆปะ ดูดิแม่ตาดีอะแม่เลือกมาการตัดวางผ้าเฉียบขาดมากดีใจที่เกิดมาเป็นแม่ค้าอินดี้เป็นแม่ค้าที่แม่งสายตามองกระเป๋าหนึ่งวิแล้วตัดลงมาได้ชอบทุกใบบ้าบอคอแตกมาก เออหมั่นไส้พูดไปก็หมั่นไส้พูดไปก็โมโหโกธาแต่ตอนที่กดเนี่ยกดได้จริงๆนะกดมือหงิกมืองอเลยนะ วันแรกที่กดได้อะคือสีส้มแล้วแม่เป็นคนที่ไม่มีกระเป๋าสีส้มอยู่ในกรุเลยมีอยู่แค่ใบเดียวแม่บอกตามตรงจ้ะดีทุกใบดีทุกใบณจุดจุดนี้ก็ยังดีทุกใบจริงๆ แม่บอกเลย เปิดกันให้ดูเห็นเห็นกระจัดกระจายมาก อันนี้หรออันนี้คืออะไรอันนี้ก็น่ารักนะสีส้มค่ะนี่ตอนตอนดูในเว็บไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเว้ยเอออันนี้คืออะไรอ่ะสีแดงๆส้มๆทำไมน่ารักอ่ะถือแบบถือถือทุกใบสวยทุกใบเลยอ่ะใครมีเอามาแลกใครว่าแม่เห็นแก่ตัวแม่ขอโทษแม่ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้เพราะถ้าแม่ไม่กดคนอื่นก็กดใครบอกว่าอีแม่ค้าอินดี้เธอเห็นแก่ตัว จะบอกให้นะว่าตอนที่อยู่ในสายกับน้ำอ้อยอ่ะเออน้ำอ้อยกดไม่ได้แต่แม่กดได้ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่อยู่อยู่สวิตแล้วเราแบบอยู่ใกล้ๆความเร็วหรือว่าการจับ กระเป๋าเนี่ยมันอาจจะได้แต่ใครใช้บอทอันนี้ก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้คนที่เขาใช้มือกดมันก็มีเฮ้ยอันนี้ก็คือดูดีอ่ะ อันนี้ก็คือดูดีอ่ะเค้กอะเวลาตัดอะเขาจะตัดอย่างเงี้ยค่ะตัดให้มันกราฟิกอะมันอยู่ตรงกลางความเป็นจตุจักรไอจตุจักรจัตุรัสของมันอะเขาจะตัดมาเค้กใบไหนก็สวยตัดมายังไงก็สวยเพราะมันเป็นจัตุรัสยังไงก็สวยแล้วก็หายากบอกตามตรงว่า ไม่อยากให้ใครได้เลย <laughs> เลวไหมเลวไหม เป็นพยานจริงอยู่ในสายกดกันมือหงิกมืองอไม่เหลือแลกแล้วเก็บหมดเห็นไหมใครมีเขาก็อยากเก็บงั้นแหละไม่มีใครเขาอยากขายหรอกเงินหมื่นนะหาแป๊บเดียวก็ได้เค้กแม่หายากกว่าเนี่ยพูดแบบแม่ค้าพูดแบบหน้าตบปากเนาะเออเอาจริงๆหน้าตบปากตบปากตัวเองไปด้วยเค้กก็ได้อะใบนี้สีฟ้าเห็นไหมแม่มีทุกสีน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงฟ้าขาวน้ำเงินอันนี้ฟ้าขาวก็น่ารักดีเห็นป่ะเออสีอันนี้เป็นภาพปริ้นนะคะอันนี้เป็นภาพปริ้นเห็นไหมการวางการวางลายแม่แม่ว่าแม่ก็เลือกมาดีเนาะการวางลายของแม่นะเอออ่ะจริงๆนะคะโอ๊ยอันนี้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 น่ารักอะ อันนี้น่ารักตื่นเต้นอะอันนี้น่ารักอะมีตัว เอ็น ด้วยอะใช่ป่ะเออไม่ใช่สิ น่ารักอะแม่ชอบอะชอบอะผ้านี้มีสองอันตายแล้วทำไมฉันชอบอะ ชอบที่ เขามีการเห็นไหมการตัดวางพอมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะมันตัดวางดีอะเนี่ย ชอบอะคือชอบอะแต่ยังยืนยันนะคะว่าใบนี้คือสุดสุดสุดของในกุที่คุณแม่ อันนี้คือรักอันนี้คือใช่เลยอะอันนี้คือใช่ถ้าตัดแล้ววางได้แบบนี้แม่บอกเลยว่าแม่ชอบแล้วก็ตอบโจทย์แม่มาก แม่จะต้องมีทุกสีตอนนี้ที่เปิดมายังไม่มีสีเขียวกดสีเขียวมาปะวะ อู้วามนี่แม่งต้องกลับไปกดสีเขียวอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันจะโผล่มาอีกไหมเนี่ย ไม่มีสีเขียวนะจุดๆนี้สีนี้ก็สวย สี fade fade แบบนี้ชอบนี่คือสีล้วนแม่บอกแล้วว่าแม่ต้องกดสีล้วนสองสีกราฟิกตัวอักษรสามสีแม่กดมาหมดเลยเว้ยเออแม่นี่แม่งโลภแม่เอาความขาดแคลนเป็นเป็น passion ไงในการในการทำอันนี้คือสวยอันนี้คือชอบอันนี้คือชอบแบบรุนแรงมากชอบผ้าที่มัน fade fade อะแล้วกระเป๋าสีนี้แม่ไม่เคยมีเลยบอกตามกงอ้าวเห็นไหมเนี่ยดูดินึกว่าแบบไม่ได้กดเว้ยซื้อมาซ้ำกันเออซื้อมาซ้ำกันจริงๆอันนี้คือซื้อมาซ้ำกันกับใบนี้แต่ว่าด้วยความที่แบบกดแล้วแบบมันไม่ได้ดูจริงๆเว้ยว่ากดอะไรมา เออเราซื้อมาก็มีความซ้ำกันจำไม่ได้ว่าตัวเองกดอะไร แล้วก็กดมากดหลับหูหลับตากดกดแบบพาร์กินสันกดมือไม้สั่นตึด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 อะประมาณนั้นยังเหลืออีกสามกล่องนะคะเหลืออีกสามกล่องใครมีเค้กนะคะแล้วอยากแลก inbox มาค่ะ inbox มาค่ะ แล้วก็มาคุยกันขอแม่แลกก่อนแล้วจะปล่อยจะอะไรนี่ค่อยว่ากันทีหลังรู้ว่าทุกคนอยากได้แต่ทุกใบต้องแลกมากับโรคพาร์กินสันช่วยรบกวนนะคะว่าให้เข้าใจแม่ค้าด้วยนะใบนี้ก็น่ารักดูดิตัดมาตรงเป๊ะดีงามอ่ะดีงามอ่ะตัดวางมาดีอ่ะเนี่ยตัดมีความคิดอย่างเงี้ยให้มันสมหน่อยแม่โมโหตรงที่มันเป็น limited edition ไม่มีวาระแม่ก็เลยตั้งชื่อมันว่าเป็นเค้กโควิดเว้ยเออเค้กโควิดตัดมาด้วยวาระโควิดอะไรละใบเนี้ยอ๋อน้ำเงินขาวอ้าวแล้วทำไมฉันไม่ได้กดสีเขียวมาล่ะคะ หรือว่าตอนที่ดูนี่คือคิดว่าเป็นนึกว่าเป็นเขียวขาว สรุปว่านะจุดจุดนี้อะม่วงชมพูไม่ต้องไปตามหามันไม่เจอแต่นะจุดจุดนี้ไม่มีสีเหลืองและไม่มีสีเขียวอ้าวกูต้องไปนั่งตามสีเหลืองกับสีเขียวอีก อะไรวะเนี่ย กล่องสุดท้ายค่ะมาดูกันกล่องสุดท้ายอะไรสีส้มแม่ก็มาจ้า นี่คือใบแรกที่แม่กดได้นี่คือใบที่แม่นั่งห้าชั่วโมงแล้วกดได้ขอความรู้หน่อยครับแม่เค้กเจ้าแรกที่ไหนครับออกกี่ใบครับโอ้อันนี้ต้องไปตามดูค่ะชมพูฟิกเกียร์สวัสดีค่ะเค้กเนี่ยเอาจริงๆนะแม่ด้วยความที่หมั่นไส้แม่ก็เลยไม่อ่านข้อมูลของเค้กแต่รู้ว่าเขาออกในวาระเขาออกมาประมาณประมาณ เจ็ดถึงแปด ที่นะมีอิตาลีเกาหลีญี่ปุ่นมี มีเยอรมันออกมาเนี่ยปีที่แล้วน่ะสี่ปีที่ผ่านมาออกมาประมาณ สี่ถึงห้า ที่แต่ทุกที่จะ co กับ dealer หมดเลยเป็น Freitag นั่น Freitag นี่เขาจะ co กันต้องมีคนไปเอาให้ต้องซื้อ resale ต้องมีคนไปวิ่งให้หรือคุณต้องบินไปต่อคิวเองอันนั้นน่ะได้สีส้มน่าโดนมากสีส้มน่ารักเนาะ สีส้มนะแม่ไม่มีกระเป๋าสีส้มเลยเว้ยแล้วแม่ก็ว่าสีส้มคือน่ารักอะ่ะโอ้ฉันสั่งให้มันหยุดมันก็หยุดเออเฮ้อเอาอย่างนี้กับเขาไหมนี่ค่ะรวมทั้งหมดนะคะสิบห้าใบแต่ทำไมสีเหลืองไม่มีล่ะจ๊ะ เออกดเองไม่จำอะไรไม่ได้หรอกค่ะนี่ฟ้าขาว สามสี ตืด ใบนี้ใบโปรดของคุณแม่ดำขาว มามามาเขียวต้องมีมา อ่ะส้มมาจ้า ส้มมา อีส้มสมหวังนะจ๊ะ เออ ใบนี้เรียบเรียบ plain plain สวยค่ะ น่ารักดี เดี๋ยวกันนะ มันน่ารักทุกใบละเอาจริง ๆ มันน่ารักทุกใบ มันมีความน่ารักทุกใบ ตืดๆนะจ๊ะ ใบนี้แม่ชอบ ผ้าเฟดแม่ชอบ แกะหมดแล้วได้เวลาจุดเทียนแล้วปากอ่าแม่ชอบ อ่า ใบนี้แม่ก็ชอบ แม่จะชอบทุกใบได้ไหม ไม่ได้ ได้ เออ เอาวางเอาไว้ เดี๋ยวก่อนนะ เก็บใส่เข้าไปข้างใน อ่ะ ฟ้า แดงนะจ๊ะ แม่กดอะไรมา ทำไมแม่กดมาซ้ำๆกันหรือเปล่า อ๋อ กดอันนี้คือของคุณบอสใช่ไหมคะ เออ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อันนี้คือที่อีแม่กดค่ะ นะคะ บอกเลย บอกเลยว่าดิฉัน happy นะจ๊ะ ใบนี้ก็เป็นฟ้าน้ำเงินแม่ค่ะ happy happy ทุกวันเลยซีรีวิพี่บาสสวัสดีค่ะมาช้านะคะ วันนี้อยู่กันขึ้นถึง สองร้อย คนขอบคุณมากเลย ใบนี้ก็น่ารักแซบอีกแล้ว ใบนี้คือแซบอะใบนี้คือแซบทำไมแม่ถือแบบ แม่ถือแล้วแซบทุกใบเลยอะแม่จะแซบทุกใบไม่ได้นะ ใบนี้คือดีงามชอบอะชอบมากเลยอะชอบมากเลยอะลายผ้าผ้าอันเนี้ย แล้วผ้าเค้กทุกใบเป็นผ้าใบหนาคุณภาพเดียวกัน ความหนาเดียวกันเค้กต้องผ้าใบหนาเบอร์นี้ ใช้ความหนาของผ้าใบเท่ากันทุกใบ บอกได้เลยนี่คือคุณภาพของเค้ก edition เขาจะมีความหนาเท่าเทียมกัน บอกได้เลยทุกใบทุกรุ่น เป็นความ limited edition มี limited edition นะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้ก็ตัดวางมาดีกราฟิก แม่เชื่อว่าถ้าแม่ถือทุกคนจะต้องฮือฮาตามประสาของสาว Freitag แน่ๆ ผู้ชายถือไม่ได้ไหมถือได้ แม่บอกเลยว่าถือได้ใบนี้ก็คือแบบเรียบๆ แม่บอกตามตรงว่าแม่ แต่ตัดใจไม่ลง สิบห้าใบที่แม่มี แม่อยากรู้ว่าแม่จะ แม่จะอยู่กับมัน แม่จะอยู่กับมันได้นานแค่ไหนทำไมแม่มีเยอะขนาดนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือการกดเค้กแล้วก็กดด้วยมือนะคะ ไม่ได้ใช้บอท วิธีการกดคือกดใส่ PayPal ค่ะ ถ้าคุณมี PayPal แล้วไปตัดบัตร credit card เนี่ยจะง่ายมาก เพราะว่าการที่มันอยู่ในระบบตะกร้าเนี่ยมันสามารถดีดออกได้นะ หลายคนที่บอกว่าเนี่ยเข้าระบบตะกร้าแล้วก็ยังดีดออกอะไรเงี้ย เข้าเป็นระบบตะกร้าแล้วก็กด PayPal ค่ะ เพราะว่าระบบตะกร้ากับ PayPal เนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน แต่ระบบของบัตรเครดิตเนี่ยคือเข้าไปในตะกร้าและแล้วพอมันต้องไปกรอกข้อมูลถึงจะเข้าบัตรเครดิตได้ แต่พอมันเป็น PayPal ปุ๊บมันดึงเข้ามาด้วยกัน Bisschen leiser bitte Geh hoch แล้วก็เข้ามาด้วยกัน อันนี้ไม่รู้เทคนิคใคร แต่แม่ที่ได้มาหลาย ๆ ใบ หรือว่าด้วยความไวนั้นแม่กด PayPal แล้วได้ค่ะ แนะนำว่าถ้าใครจะเข้าไปกดนะคะ refresh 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 แล้วด้วยความที่คุณแม่เนี่ยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ hub มันใกล้ มันก็เลยทำให้แม่เนี่ยกดได้ ตอนนี้ดีใจตอนบัตรเรียกเก็บแล้วก็อ๋อไม่ต้องห่วง ใช้ทั้งเดบิตแล้วก็ credit card มีทั้ง PayPal นะคะแล้วก็มีทั้งแบบว่าทุกรูปแบบของการจ่ายเงินค่ะ ขออย่างเดียวขอให้กูได้ วันที่วู่วามนั้นคือกูได้ เอฟ เจ็ดศูนย์ สี่ Freitag Cake Bag นะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ ได้และโดน นี่ค่ะ Cake Bag ต้องขอตัวไปดื่มด่ำกับ cake bag ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ Freitag ภูโตที่ช่อง Instagram แล้วก็ YouTube แม่ค้าอินดี้นะคะ แล้ว <laughs> ที่นี่ Find your Freitag เล่น F ใจต้องใหญ่อย่าหยุดถ้าไม่สุดพอนะคะ บ๊ายบาย